มาทายกันดีกว่าครับว่า 5 คนใช้ที่คุณเห็นอยู่นี้ครับมาจากละครไทยเรื่องอะไร เอาจริงๆปะละครไทยกับคนใช้เนี่ยแทบจะเป็นของคู่กันด้วยซ้ำตั้งแต่ตอนนี้ถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีบทคนใช้ให้เราเห็นอยู่เสมอ แล้วนางเอก 5 คนที่เราคัดมานี้ก็เคยรับบทคนใช้ทั้งนั้นอ่ะว่าแต่ตอบได้ไหมว่าเรื่องอะไร มาคนแรกเริ่มครับ อ่ะเรื่องอะไรครับคุณเบนซ์ปชิตา 5 4 3 2 1เฉลยครับ แอบแจ๋วใช่ไหม ต่อไปคนที่สองมาครับ พี่ปีของเราพี่ปีของเรา ตอนนี้หาคอจะแหละ เคยเล่นเป็นคนใช้เรื่องอะไรครับ 5 4 3 2 1เฉลยครับ แอบ วงบาก ใช่ไหม คุ้นอยู่เนาะ ต่อไปคนที่สามมาครับ พี่เบลล่าก็เคยเป็นคนใช้เรื่องอะไรนะ 5 4 3 2 1เฉลยครับ ชื่อเรื่องอ่านยากเหมือนกันนะเนี่ย ตอบได้ไหม ต่อไปนะ คนที่สี่ครับ มาครับ หุยคุณอ้ำก็เคยเป็นคนใช้ เรื่องนี้ติดมากๆเลย เรื่องอะไรครับ 5 4 3 2 1เฉลยครับ โอ้ชื่อเรื่องยาวมาก เรื่องนี้ติดกันงงแงมเลยเนาะ เชื่อไหมโหถ้าคุณเคยดูนี่คุณไม่เด็กแล้วนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่ห้ามาครับ เอ๊ะ เรื่องอะไรนะ มาเลยครับ 5 4 3 2 1อ่ะเฉลยครับ ซึ่งความจริงละครเรื่องก็ค่อนข้างมีประเด็นในช่วงตอนนั้นนะฮะ แล้วก็มีการรีเมคใหม่ ซึ่งก็ นั่นแหละ กระแสก็ได้อยู่นะ โอเค 5 คนนี้นะครับ ตอบได้ไหม 5 เรื่อง คอมเมนต์บอกได้นะ นี่ก็เป็นคนใช้เหมือนกัน เป็นคนใช้ของบ้านของพ่อของแม่เนาะ ก็ต้องขอค่าขนมเขาเนาะ แต่ว่าไปเนี่ย การเป็นคนใช้ก็ต้องทำอะไรหลายอย่างเนาะ การจะถูบ้านก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องสะดวกสบายใช่ไหมวิ ขอโฆษณาละกัน และนี่เลยกับ
และนี่เลยครับกับ joybos ไม้ม็อบถูพื้นแบบรีดน้ำรุ่น G2S1 อยากจะบอกว่าตัวที่เขาให้มาเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับมีความพิเศษคือมีถังแยกน้ำให้ด้วยนะครับ แบ่งเป็นแบบแห้งแบบเปียกนะครับไม่ต้องกลัวสกปรกนะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลย ข้างในเนี่ยเขามีแบบว่าไม้ถูมาให้ แล้วก็มีตัวไม้ประกอบให้เนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับแบบว่าประกอบงานเนี่ยง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับผม โดยตัว หัวแปรง layer เนี่ยมีแบ่งเป็น 3 ชั้นนะครับ แล้วก็มีแถมมาให้อีก1อันด้วยนะครับ เอาไว้เปลี่ยนทำความสะอาดเส้นผมแล้วก็สิ่งสกปรกเนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม โดยนะครับตัวหัวแปรงเนี่ยมีความพิเศษอีกนะครับ สามารถหมุนได้ถึง 360 องศานะครับ จะถูตรงไหนเนี่ยก็สะอาดสามารถปิดซ้ายปิดขวานะครับ เหมือนบิดขี้เกียจได้เลยนั่นเองนะครับผม สามารถถูได้นะครับบริเวณพื้นเนี่ยหลายแบบเลยนะ ไม่น่าจะเป็นพื้นไม้นะครับหินอ่อนเซรามิกหรือว่าจะเป็นซีเมนต์ก็ได้ถูได้ทุกพื้นสภาพผิวนั่นเองนะครับผม โดยนะครับเนี่ยเห็นปะครับถูง่ายมากๆเลยสามารถลื่นปุ๊บปุ๊บเนี่ยหมุนไปทางไหนก็ได้เลยทีเดียวนะครับผมนะครับสามารถเอาตัวไม้เนี่ยครับไม่ใช่ไม้สิเอาผ้าไปรีดน้ำได้เลยที่เครื่องนี้ครับผมใช้งานได้มากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเขามีกรอบเอาไว้เปิดให้น้ำแบบถ่ายน้ำออกได้ด้วยนะเนี่ยใหญ่มากๆเลยเนี่ยถ้าไม่ตำแล้วจะเอายังไงเนี่ยฮะดีขนาดนี้ฮะ